และผู้ที่จะให้คำตอบไม่ต้องบอกมากครับเรียกไว้ก่อน เดี๋ยวนี้ใส่กางเกง
ที่มือกองมือชิงนี่หน่อย อ่ะเดี๋ยวไปที่ลูกจิต
รางวัลขึ้นครับคาเมโน่
โอ้ย พอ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 ครับ นับครับต้องนับครับต้องนับครับ เบรกก่อนเบรกก่อนนับเพื่อให้สติมันฟื้นนะครับ พอครับพอครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันตรายครับถูกต้องครับโอ้คามินนี่เก่งเลยนะครับ
ปรบมือทั้งคู่ด้วยครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับ
โอ้มาแบบไม่ให้ตั้งตัวครับคามินจ้วงเอาจ้วงเอานะครับ
รีบมารีบกินเช็คบิลเร็วครับคามินลูกแสกองดิน แล้วตอนนี้ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณตุ๊กกี้ครับ มอบ ถ้วยรางวัลพร้อม
ให้พี่ตุ๊กกี้มอบให้เรียบร้อยก่อนครับ ทีมอื่นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ